อยู่ไหน บอกอยู่ไหน
สวนเกษตรพอเพียงนี่เราปลูกทุกอย่างเลยนะคะ
หน้านี้มัน
มะพร้าวกล้วยฝรั่งมะม่วง
แมงป่องชอบอยู่ใต้ไม้
ตะไคร้ ลำไย มะละกอ ติดริมแม่น้ำเลย อากาศดี บรรยากาศดี น้ำถึง เราใช้น้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
ราม
ฮะ
ดูพื้นด้วย
เออ มีต้นทับทิมด้วย นี่ทับทิมสีส้ม ต้นพุทรา แผ่นดินไม่ไร้เท่าใบพุทรา นี่ ต้นปีเตอร์ เป็นต้นที่ปลูกง่ายที่สุดในโลก นี่ This is tamarind tamarind แปลว่าอะไรปีเตอร์
เป็นเครื่องที่เอาไว้กระโดด
<laughs> อันนั้นแทมโพลินมั้ง อันนี้ต้นมะขาม นี่ ยอดอ่อนๆแบบนี้เอาไปทำอะไรดี
เอามาเอาไปโยนใส่เพื่อน
<laughs> อันนี้เป็นดอกไม้ที่สวยงามมากนะคะ ใครไม่รู้จักพุทธรักษาของจริงนี่คือต้นแบบนี้นะคะ นี่พุทธรักษา สวยจริง สวยจัง สวยจัง สวยจริง อร่อยจริง อร่อยจัง อร่อยจัง อร่อยดี